คุยกันต่อนะครับกับรายการ Tax Talk with Focus ในช่วงของโทรคมนาคมก้าวไกลเศรษฐกิจไทยก้าวหน้านะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านพันเอกรองศาสตราจารย์ดรเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณรองประธานกสทชและประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคมครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เวลาสั้นผมถามตรงประเด็นเลยนะฮะในอนาคตเนี่ยโอ้โหเครือข่ายมันจะมากมายการใช้ข้อมูลมันจะเพิ่มขึ้นผมว่าหลายเท่าตัวมากกว่าปัจจุบันอีกเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมีแท็บลงแท็บเล็ตเด็กเด็กก็เข้าอินเทอร์เน็ตกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะยังไงฮะมีแผนรองรับยังไงและป้องกันการล่มยังไงฮะ
Mobile World Congress สองพันสิบสอง
ที่สเปน
ที่สเปน
ครับ
พยากรณ์ชัดเจนมาก เขาบอกว่าที่ผ่านมาพยากรณ์ผิดพลาดหมด
อืม
เพราะว่าหลังจากแท็บเล็ต iPhone iPad เจริญขึ้น
อืม ครับ
การเจริญการใช้งานของ Data เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าถึงหก เท่าตัว
โอ้
ครับ อย่างรวดเร็วภายในสองสาม
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะเพราะว่า
ปีที่ผ่านมา
iPad iPhone เพิ่งมาไม่กี่ปีนี่เองด้วยซ้ำไปเออแล้วปุ๊บปั๊บเลยห้าหกเท่าตัว
ไม่กี่ปีมานี้เองและ ที่ชัดเจน
ครับ
อีก ห้า ปีข้างหน้า ยี่สิบ เท่าของวันนี้
โอ้โห
ครับ ที่เราโทรไม่ติดกันเนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ
นะ อ
อย่างเดียวนะฮะ ปืระเทศไทยประเทศเดียวไม่ใช่นะครับ
ม ครับ
ทั้งสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นพอไปฟัง report
อืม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 
ก็มี discuss กัน ญี่ปุ่นเนี่ยที่อเมริกาก็มีระบบล่มนะครับทั่วโลกมีปัญหาหมด
อืม
เพราะว่าพยากรณ์ผิดพลาด
ครับ
เมื่อพยากรณ์ผิดพลาด demand supply ไม่สมดุลกัน
อืมอืมนะ
ทำไมคนต้องการใช้ Data เยอะแต่เครือข่ายมันเหมือนเดิม
ความต้องการมากอ่า demand อ่าครับ demand ไปแล้ว supply มาครับ
ครับเครือข่ายเหมือนเดิม bandwidth ถนนแคบเท่าเดิม
แยกเหมือนเดิมครับ
กลายเป็นว่าคราวนี้
อืม
รถติดหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ากสทช.ไม่สามารถประมูลคลื่นความถี่
อืม
สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ได้ คือไม่สามารถสร้างถนนข้อมูลได้
ครับ
ในปีนี้
อืม
รับรองเลยว่าวิกฤต bandwidth แห่งชาติจะเกิดขึ้น
อ
ผมืพูดได้เลยว่าเป็นวิกฤตของชาติ
ม
เพราะว่า
อืม
รถจะติด หมายความว่าถนนข้อมูลจะไม่มีครับ
ใช่ฮะ โอ้ไม่น่าทุกวันนี้มันมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะเวลาเอ๊ะทำไมเข้าอินเทอร์เน็ตทำไมช้าปกตินี่เอ๊ะไปปืดปืดปืดแล้ว
ครับ ถูกต้อง ครับ
คนรุ่นนี้จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่
เรียกสังคมก้มหน้านะคนจะแบบเอ๊ะ
คนคมก้มหน้า
เออใช่ไหมแล้วแล้วใจจะร้อนขึ้นด้วยนะคือแบบเอ๊ะรอไม่ค่อยได้แล้วอ่ะแล้วมันก็จะหงุดหงิดบางทีต้องหาวิธีนี้ผมว่าน่าน่าเป็นห่วงนะ
ครับ ใช่ครับ เราไม่ได้ ครับ
เออแล้วแล้วทางออกมีอยู่แล้วใช่ไหม
ทางออกก็คือต้องประมูลคลื่นความถี่ให้สำเร็จ
ให้เร็วที่สุดอืม
ครับ เนื่องจากว่าถ้าประมูลคลื่นความถี่ครั้งนี้สำเร็จจะมีทาง
แล้วเปิดถนนให้กว้างขึ้นอ่า
ถนน สี่สิบห้า เลน สี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์
อืม
และหลังจากนั้นอีก หก เดือนจะมีคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์สี่จี
ก็คือหลังจากที่ เอ๊ะ ถ้าตั้งเป็นช่วงเวลาเนี่ยประมาณเมื่อไหร่ประมาณคร่าวๆเดือนไหนฮะ
ครับ ที่ตั้งไว้แล้วสามจี
อืม
ที่จะประมูลคือประมาณไม่เกินเดือนตุลาปีนี้
ไม่เกินเดือนตุลาปีนี้
ครับ พอตุลาเปี้ยงบวกไปอีกประมาณ สี่ถึงห้า หก เดือนเนี่ยจะเริ่มมี
อืม
network สามจี แบบใหม่
อืม
ที่เป็น สามจี จริงๆ ถนนกว้างจริงๆเนี่ย
อืม อืม
ใช้ไม่เกิน สี่ห้า เดือน
อืม
ในเมืองใหญ่นะครับ
ครับ
ประมาณปีกว่าๆก็จะครอบคลุมเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
อืมโอ้โห
นะครับ สำหรับ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่กำลังจะหมดสัญญาสัมปทาน
อืมจะได้คืนมาอืม
จะเรียกคืนเนี่ยจะมีการประมูลเตรียมการไว้เลยก่อนหมดอายุ
อืม อืมเพื่อไม่ให้เกิดรอยต่อไม่งั้นเดี๋ยวช่วงเกิดช่องว่างนี้ขึ้นมามัน
สัญญาสัมปทาน ถูกต้อง ใช่ครับ
อืมเสียเวลา
หลังจากตุลาบวกไปอีกประมาณ
สี่ห้าเดือน
สี่ห้า เดือน
อืม
หรือไม่เกิน หก เดือน
ครับ
ต้องประมูลให้เรียบร้อยเมื่อประมูลแล้วคราวนี้ถนนกว้างเลย
อืม อืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นในอนาคตอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า เพียงพอต่อการความต้องการ
ถ้าถ้าถ้าเราเอากรณีที่แม็กซิมัมสุดที่เขา คาดการไว้เนี่ยคือยี่สิบเท่า
ครับ ยี่สิบ เท่าตัวในเวลาห้า
ไหวไหม
ปีไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์หลังจากนั้นก็ยังมีต่อเก้าร้อย
ครับ
เมกะเฮิรตซ์ของบริษัท
ครับ
เอ ไอ เอส ที่จะคืนมา
อืม
นะครับในปี ห้าแปด
อืม
อันนั้นก็ต้องประมูลอีก
ครับ
อันนั้น สี่จี ครับ
อืมอืมอืม
ในอนาคตเนี่ยสี่ปีข้างหน้าเนี่ย สี่จี จะเต็ม
อืม
เรียบร้อยเลย เทคโนโลยีจะ full เลย
อืม
แล้ว bandwidth เราที่เราเตรียมเอาไว้ ถ้าเตรียมตามแผน
ครับ
ก็จะพอดีพอดี
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ตามแผนบอกเลยวิกฤตแห่งชาติทางด้าน bandwidth หรือถนนข้อมูลข่าวสาร
อืม อืม
การันตีเลย
ครับครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกัน
อืม
สนับสนุนภารกิจนี้ครับ
ถามอีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญและท่านเป็นทหารน่าจะตอบเรื่องนี้ดีคือความมั่นคงทางการสื่อสาร
ครับ
ผมว่าสำคัญมากทุกวันนี้มันก็มี
สำคัญ
อะไรก็ไม่รู้ว่าโพสต์อะไรกันเต็มไปหมดเลยบางทีไปวิ่งกับช่องทางต่างประเทศเข้ามาซิกมันก็
ใช่ ครับ
ไปกันนะแล้วขณะเรามีพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งถือว่าค่อนข้างเข้มงวดและก็ก้าวหน้าแต่ขณะเดียวกันบางคนบอกเอ๊ะมันลิดรอนสิทธิ์นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ผมต้องการจะถามก็คือว่าความมั่นคง
ครับ ครับ อืม
การป้องกันแนวนี้บางทีเปิดกว้างมากเสรีมากแน่นอนมันก็ดีสำหรับคนที่ใช้โดยสุจริต
ครับ
แต่คนที่ไม่สุจริตก็สบายเหมือนกันนี่จะมีวิธี
ใช่ คือผมเจอปัญหานี้ซะจนชินชา
ฮะ
คำถามชินชามากแล้วว่าจะป้องกันทางเทคนิคไงบอกได้เลยว่าในอนาคต
เออ เออ
การป้องกันทางเทคนิคเป็นแค่ปลายเหตุ
อืม
ต้องป้องกันเหมือนประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาทำเขาให้ความรู้พ่อแม่
อืม อื
ว่าจะสอนลูก
ม อืม
ใช้
อืม
อินเทอร์เน็ตอย่างไร
ครับ
เคารพสิทธิผู้อื่นอย่างไร
อืม
โพสต์ขึ้นไปอย่างไม่งั้นเราก็จะมาตามเก็บอยู่ทุกวันนี้
ใช่แล้วมันไม่ โอ้โหมันไม่มีวันหมด
ไม่มีวันหมด
ปิดอันนี้เปิดอันนู้นเป็นหมื่นๆนะฮะถ้าหลายเป็นหมื่นๆเลย
ไม่มีวันหมดครับและเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
และกำลังที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยห้ามไม่ได้แล้ว
อืม
ที่จะไปปิดไปอะไรปิดไม่ได้แล้วในอนาคตอีกหน่อยโทรศัพท์
ครับ อืม
ของแทนคุณจะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ
ครับครับอืม
มีคนมาเคาะประตูขอดูข้อมูล <laughs> เราจะเก็บข้อมูลตลอดชีวิตไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของเราซึ่งเราฝากเอาไว้ที่
อืม อืมอืม
Data Center สักที่หนึ่ง
ครับผมอืม
เพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะใช้ Data ใช้ข้อมูลบน
อืม อืม
mobile ทั้งสิ้น
ตอนนี้ก็น่ากลัวนะตอนนี้เริ่มมีมี iCloud ก็เก็บไว้อีกช่องหนึ่งแล้วแล้วก็ถ้าเป็นคนไปแฮ็กแล้วเดี๋ยวถ้าจะทำไอ้
ใช่
transaction อะไรทำธุรกรรมทำอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหบางทีมัน
อีกอีกหน่อยจะเป็น เขาเรียกว่า cyber terrorist
อืม
คือเป็นคนปล้นเนี่ยใส่สูท
การ ก่อการร้ายทางนะฮะ
เข้าไปปล้น
อยู่ที่ไหนก็ได้นะอยู่ห้องน้ำอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องมีอะไรมากมายโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็
ครับ อันนี้เราก็มีคณะอนุกรรมการ
ได้ อืม
ข้อมูล
ครับ
ความปลอดภัยข้อมูล
อืม
ซึ่งตอนนี้กำลัง ร่างแผนปฏิบัติการแล้วก็กำลังเชิญผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงสร้างมาตรฐานแพลตฟอร์มใหม่ยังไง
ครับ
ที่จะทำให้ มีการไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นสามารถปกป้องข้อมูลสิทธิส่วนตัวได้
อืม มันต้องทำคู่คู่กันไปนะด้านหนึ่งพัฒนาด้านหนึ่งก็ต้องจับพวกนี้ดำเนิน
เจริญ ความเจริญกับคุณธรรมศีลธรรมมันต้องไปด้วยกัน
เออใช่ ต่อไปจะมี cyber cop จะมีอะไรพวกที่ตำรวจอะไรนั่นมันต้องมีขนาดนั้น
ใช่ ก็เหมือน Internet Police อะไรเนี่ย
อืม
ครับ
ครับผมเอาละครับอีกคำถามสุดท้ายเลยนะฮะทิศทางต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า คนที่ฟังอยู่โดยเฉพาะนักธุรกิจเนี่ยโอ้โหอาจจะเห็นช่องทางเพราะมันก็เชื่อมโยงกับธุรกิจมากมายมหาศาลทีเดียวตรงนี้เนี่ยกสกสชเนี่ยผมคิดว่าการแยกประเด็นให้เห็นภาพเนี่ยสำคัญแต่การโยงให้ให้เชื่อมโยงข้ามหน่วยงานเดี๋ยวบางทีอันนี้ทำอันนี้พอสมมติเอาง่ายๆประเด็นง่ายๆที่ผมสนใจก็คือ
ครับ
ทีวีอินเทอร์เน็ต ต่อไปเนี้ยโอ้โหมีอินเทอร์เน็ตมีกล้องตัวหนึ่ง
ก็ทำ
ง่ายแล้วทำทีวีได้แล้ว
ทำทีวีได้ละ
คอนเทนต์อะไรก็นั่งคุยไปหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ตรงนี้นะฮะมันก็จะต้องเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับโยงกันท่านแต่ขณะเดียวกันมองอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการการแพร่ภาพการกระจายเสียงด้วย
เกี่ยว ครับ
การจะเชื่อมร้อย บทบาทของกสทชซึ่งกันและกันตรงนี้ก็มีการขับเคลื่อนกันขนาดไหนครับ
มีครับ ก็มีการแยกอำนาจหน้าที่ชัดเจนตามกฎหมาย
ครับ
ไม่ว่าจะถ้าเป็นเรื่องคอนเทนต์
อืม
เรื่องวิทยุกระจายเสียงเรื่องโทรทัศน์จะเป็นฝั่งของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่ดาวเทียมกับ
อืม อินเทอร์เน็ตนะ
อินเทอร์เน็ต
อย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยทีวีทีวีอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะสองอันนะฮะ
อ่า ครับ อย่างอย่างอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับ ไอ เอส พี Internet Service Provider เป็น
อืม
gateway ที่ควบคุมอินเทอร์เน็ตเนี่ยทางด้านโทรคมแต่ถ้าคอนเทนต์
ครับ ครับ อืมต้องไปทางนู้น
จะเป็นของท่านกิจการกระจายเสียงโทรทัศน์
เอาแล้วถ้าทำสมมติเนี่ยเป็นผู้ประกอบการจะเข้ามาอยากทำทีวีอินเทอร์เน็ตต้องต้องติดต่อทางไหนฮะมันสองฝ่ายเลย
ทีวีอินเทอร์เน็ตก็ถ้า
ก็คอนเทนต์ไปทางนู้น
อ่าใช่
สื่อไปทางนี้สื่อไปนี้
คือคอนเทนต์เนี่ย เขาจะมีหลักเกณฑ์กฎระเบียบ
ครับ
ว่าคอนเทนต์แบบนี้ต้องไม่ฝ่าฝืนศีลธรรมคุณนะอันนี้ก็มีหลักการแต่ว่าทางเทคนิค
อืม ฮะฮะ อืมต้องมาทางนี้
มาทางนี้มาดูหลักเกณฑ์ทางนี้
โอ้ ยังยังต้องหาจุดร่วมกันให้ได้ในวันหนึ่งที่นักธุรกิจต้องพยายามก็คือแยก
ใช่ ครับ
segment ให้ชัด
แต่จริงๆแล้วอันนี้เป็นการทำงานภายใน
ครับ
แต่ผู้ที่จะมาติดต่อประชาชนที่มาติดต่อนักธุรกิจที่จะทำเขาจะติดต่อที่เดียวนั่นแหละ
อืม อืมเป็น one stop service อืมก็จะแบ่ง
แต่ข้างในก็จะครับใช่ครับเป็น one stop service ข้างในเขาก็จะจัดการกันเอง
แยกครับ ครับครับ
ครับ
น่าสนใจนะฮะคือยิ่งถ้ามีความชัดเจนมากเท่าไหร่แล้วก็แบ่งให้ชัดประชาชนก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อทางนี้เป็นติดต่อทางนี้เรื่องนั้นติดต่อนี้แต่ว่าถ้าดีที่สุดแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนนะฮะว่าถ้าเรามีความตั้งใจดีมีคุณธรรมศีลธรรมที่ดี
ครับ ครับ
ไม่ละเมิดไม่ทำลายแล้วก็หวังดีต่อประเทศชาติผมคิดว่า มันก็ต้องสนับสนุนกันไปนะครับทีนี้ไอ้ส่วนที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งถามเป็นประเด็นสุดท้ายเนี่ยนะฮะเรื่องเรื่องเรื่องผมห่วงเรื่องว่าเอ่ออย่างเรื่องการใช้ อินเทอร์เน็ตใช้ทั่วตอนนี้ความเหลื่อมล้ำในต่างจังหวัดเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากเราพัฒนาถ้ามองในคนเมืองเนี่ยมันก็มันก็เยอะมากแล้วนะเดี๋ยวก็ตรงนั้นก็มีไวฟงไวไฟ ไอ้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยในขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่พูดว่าอีกกี่ปีจะครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกกี่ปีจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งประเทศนะฮะผมผมอยากทราบ
คืออันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับแผนแม่บทการบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม
ครับ
เราก็มีแผนแบบห้าปีเหมือนกัน
อืม
ก็ภายในห้าปี พยายามที่สุด ให้เป็นไปตามแผนก็คือความกระจายในการใช้โทรคมนาคมให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
อืม ห้าปีคือห้าห้าถึงห้าเก้า
ใช่ ครับ
หมายความว่าปีห้าเก้า
ต้องแปดสิบเปอร์เซ็นต์ population คือประชากร
อย่างน้อยๆประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจนะผมว่าเป็นโจทย์
ไม่ใช่พื้นที่นะฮะ
เข้าใจฮะ
ประชากร เพราะประชาชนประชากรบางทีไม่ได้อยู่บนเขา
ประชากร ใช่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 
เป็นเป็นหมื่นเป็นแสน
อืม
นะอยู่ในเมืองอยู่รอบ
อืม
นอกเมืองอะไร
ก็อย่างน้อยเกือบเกือบสี่สิบเกือบเกือบห้าสิบล้านแล้วกัน
ใช่
ห้าสิบล้านคนที่จะสามารถเข้าถึง
ครับ ครับ
อินเทอร์เน็ตได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ซึ่งถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก โอ้โหฟังนี้ก็ห้าปีไม่นานเกินรอนะครับไม่แล้วเพราะเรารอมานานมากแล้วรออีกหน่อยก็ก็น่าจะโอเคนะฮะนะแล้วก็ต้องให้กำลังใจกสทชนะครับวันนี้คือโทรคมนาคมก้าวไกลเศรษฐกิจไทยก็ก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านพันเอกรองศาสตราจารย์ดรเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณนะครับในฐานะรองประธานกสทชและประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคมครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ช่วงหน้านะครับเราจะไปติดตามเรื่องของเคล็ดลับและก็เทคนิคการบริหารธุรกิจนะครับ
ช่วง Tax Talk สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ